น้องคอปเตอร์โตเกียวมิวสิคค่ะ เป็นอีกหนึ่งศิลปินนะคะ ที่มีกระแสดราม่าอยู่มาเรื่อยๆค่ะพี่น้องคะล่าสุดค่ะเมื่อ EP ที่ 12 ที่ผ่านมาก็มีกระแสดราม่าเกี่ยวกับเรื่องเหมือนเดิมๆนั่นแหละพี่น้องคือน้องร้องเพลงบ่จบน้องขึ้นบ่ถูกจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับน้องคอปเตอร์มาแล้วหลายครั้งนะคะ แต่ถ้าไผรู้จักหรือว่าได้เข้าไปรู้จักกับน้องคอปเตอร์จริงๆนะคะสิบ่กล้าคอมเมนต์มาว่ากับน้องเลยค่ะ เพราะว่าคอปเตอร์โตเกียวมิวสิคเป็นเด็กที่น่าสงสารมากค่ะ น้องสู้มากแล้วน้องก็อยู่กับย่านะคะ ล่าสุดพี่น้องคะแอดมินเพจนะคะเพิ่นได้ออกมาเว้าถึงเรื่องมาลัยที่แม่ๆนะคะ ได้ให้มาคอปเตอร์ค่ะ ทางแอดมินเพิ่นได้ออกมาโพสต์แบบนี้ค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่า มาลัยที่แม่ๆให้ยังเหลือไม่ไปไหน จะใช้ให้เกิดประโยชน์กับน้องมากที่สุด ทางแอดมินจะทำเป็นโครงการซื้อบ้านให้น้อง และน้องได้ไปโรงเรียน เป็นบ้านในตัวเมืองจังหวัดขอนแก่นที่น้องสามารถเข้าไปอยู่ได้ทันที เดินทางสะดวก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องได้รับการสนับสนุนจากแม่แม่ FC ด้วย เพราะเราจะใช้เงินจากมาลัยเป็นหลักในการซื้อ เพราะน้องต้องไปโรงเรียน รายได้หลักจะมาจากเงินมาลัยและแต่ละ EP นะคะ น้องต้องไปโรงเรียน รายได้หลักมาจากเงินมาลัยแต่ละ EP สมทบมาลัยติดต่อได้ที่บ้านฮักน้องคอปเตอร์โตเกียวมิวสิคนะคะหนุนเด็กดีอายุ 13 ปีทำงานเลี้ยงตัวเอง และต้องเรียนหนังสือด้วยนะคะ นี่คือทางแอดมินเพจเพิ่นได้ออกมาโพสต์แบบนี้ค่ะ แล้วที่นี่พี่น้อง คอมเมนต์แรกเพิ่นบอกว่า ดูแล้วสงสารน้องไม่ชอบให้ใครมาว่าน้องว่าซั่นพี่น้องคะค่ะ อยากให้น้องมีบ้านให้ย่าอยู่เร็วๆ ช่วยสนับสนุนคนที่เขาไม่มีบุญค้ำบุญชู คนที่มีเมตตาให้กับน้องทุกๆคนค่ะ อ่านแล้วใจฟูมากโพสต์นี้ของแม่เจี๊ยบว่าซั่นพี่น้อง เบื่อคนชอบด่าน้อง เด็กน้อยสู้ๆนะคะ นี่คือทางคอมเมนต์นะคะให้กำลังใจน้องคอปเตอร์มากมายเหลือเกินค่ะพี่น้องคะรักน้องนะครับ ขอให้โชคดีปังๆตลอดไป ได้ยินแบบนี้สบายใจขึ้น เพราะน้องควรจะอยู่ในขอนแก่นและแบบเข้าไปอยู่ได้เลยถูกต้องมาก สงสารทิ้งยายและน้อง ไม่ทิ้งแน่นอนค่ะ จะช่วยไปตลอดว่าซั่นพี่น้อง โอ้ ดีใจแทนน้องคอปเตอร์นะคะ ที่มีคนที่ฮักจากใจอีหลีค่ะ คนใดที่ได้สัมผัสน้องคอปเตอร์จะออกมาคอมเมนต์แบบนี้พี่น้อง คือน้องเป็นเด็กที่น่าสงสารมากจริงๆ ค่ะนะคะ ชื่นชมทั้งย่าและหลาน เก็บออมได้ดีมาก ดีแล้วมีเป้าหมายที่ชัดเจนสนับสนุนเด้อว่าซั่นพี่น้องคะ เอ็นดูความกตัญญูของเด็กน้อย ใครจะว่าจะแซะเต้าคอปเตอร์ ก้าวข้ามมันไปสูงๆ นะครับ ขอให้ความรักความเมตตาของแม่ๆ เพิ่มพูนมากยิ่งๆ ขึ้นไปตลอดไปนะครับ รักลูกคนนี้น้อยๆ แต่รักยาวๆ นานๆ ไปนะ ค่ะพี่น้อง ทำไมรู้สึกว่าตื้นตัน เด็กน้อยจะรู้ไหมว่าแม่ๆ รักเขาแค่ไหน แม่ๆ ทุ่มเทที่สุด ขอให้ลูกตอบแทนด้วยความดี และสร้างสรรค์ผลงานให้ชื่นชมนะครับ ค่ะพี่น้อง นี่คือคอมเมนต์ที่อ่านแล้วใจฟูอีหลีค่ะพี่น้อง ยินดีกับน้องจริงๆ ที่มีแม่ๆ หลายคนค่ะที่ฮักค่ะ มีแค่บ่กี่คนเท่านั้น ถือว่าผู้นั้นเขาบ่ได้เข้ามาในชีวิตของน้อง บ่ได้มาสัมผัส บ่ได้มารู้ลึกชีวิตการเป็นอยู่ของน้องเป็นแบบใด แล้วชีวิตของน้องอยู่ในเป็นมาแบบใดนั่นล่ะพี่น้องคะ คอมเมนต์ยังไม่จบพี่น้อง เพราะว่าอ่านทุกคอมเมนต์ใจฟูมาก ดีใจแทนน้องคอปเตอร์จริงๆ ค่ะ บ้านในตัวเมืองขอนแก่นเลยนะคะ ไม่ใช่ไปดูที่ชุมแพใช่ไหมคะ คนขอนแก่นแต่ไม่รู้ค่ายโตเกียวอยู่ตรงไหนว่าซั่นพี่น้อง บางคนก็บ่รู้เด้พี่น้อง อยู่ใกล้ๆ เจ้าของก็บ่รู้อีหลีค่ะ ถ้าคนใดที่บ่เป็นนักเซอร์เวย์อีหลีจะบ่รู้เด้พี่น้องค่ะ ปลื้มใจแทนน้องจริงๆ รักน้องมากค่ะ เห็นด้วยค่ะแม่ ต้องเอาแบบอยู่เข้าอยู่ได้เลย จะดูงบได้และไม่บานปลาย แล้วต้องสะดวก น้องเป็นหลักด้วยตนเอง น้องเดินทางเองยังไม่ได้ จะรอวันนั้นนะคะ ค่ะพี่น้อง ยิ่งดราม่าน้องยิ่งจะดังขึ้นไปทุกวัน เดี๋ยวคนที่เข้ามาติว่าให้น้องก็อกแตกตายเพราะเลิกลาไปเองนั่นแหละ เพราะจะมีแต่คนสนใจ สงสารเด็กน้อยตัวแค่นี้ออกมาทำมาหากิน ใช้ความสามารถตนเอง เลี้ยงตนเองและครอบครัว จะสนับสนุนถึงแม้จะไม่มีมาลัย ก็ควรจะคอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้เด็กเขาชื่นใจ จะได้ใจฟูมีกำลังใจสู้เพื่ออนาคตข้างหน้าของน้อง จะต้องมีทุกอย่างเพราะได้กำลังใจจากแม่ๆ FC แฟนคลับที่ช่วยสนับสนุนน้องให้ไปสู่ฝันความสำเร็จ อดทนสู้ๆ เด้อท้าวคอปเตอร์คนเก่งค่ะพี่น้อง โอ้โห มีแต่คนฮักน้อง เห็นบ่พี่น้อง คนฮักน้องหลายอีหลีค่ะ ตั้งใจเอานะลูก เราได้รับโอกาสจากแม่แม่ FC แล้ว น้อยคนนะคะที่จะได้รับโอกาสแบบนี้ มีโรงเรียนใกล้ๆ บ้านที่จะซื้อให้น้องไหมคะ ว่าซั่นพี่น้อง ชื่นชมน้องค่ะ ขอให้เฮงๆ มีแต่คนรักคนเมตตานะคะ ค่ะ นี่คือบางส่วนจากคอมเมนต์บางส่วนที่ได้เข้าไปสัมผัสหรือได้รู้จักน้องคอปเตอร์ดีพอ จะพูดออกมาเป็นแนวเสียงเดียวกันแบบนี้พี่น้องว่า น้องเป็นเด็กที่กตัญญูแล้วก็ครอบครัวค่ะ น้องคอปเตอร์นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องคอปเตอร์โตเกียวมิวสิคค่ะ สู้ต่อไปนะคะ ถือซะว่าดราม่าหรือว่ากระแสของคนที่เขามาป่วนแบบนี้แหละ ทำให้เรามีพลัง ทำให้เรามีแรงสู้ค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยน้องคอปเตอร์ก็มีแม่แม่แฟนคลับ FC ที่คอยซัพพอร์ตน้องตั้งเยอะตั้งแยะค่ะ อันใดที่บ่สมควรสิอ่าน อันใดที่บ่สมควรฟัง เฮาก็ข้าม ก้าวข้ามไปนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องคอปเตอร์โตเกียวมิวสิค แล้วก็ขอขอบคุณไปยังแม่ๆ ทุกคนค่ะที่ซัพพอร์ตน้องคอปเตอร์นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้คอปเตอร์โตเกียวมิวสิคค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ